ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ทั้งหมดเอา ตรงหน้าระวัง วันทยาอุด กับผมพันตำรวจตรีวณิวัฒน์ปัญญาวณิสกุลสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามพรานนำ ข้าราชการตำรวจสถานีภูธรตำรวจภูธรอำเภอสามพราน อาสาสมัครกู้ภัยโรงพยาบาลวิชัยเวชโรงเรียนนาคประสิทธิ์และล่มบินสภ.สามพราน มาเพื่อประกวดการฝึกประจำปี 2559 มีจำนวนทั้งสิ้น 70 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ เรียบ อาวุธ ระเบียบพัก
ผู้ลง ทางซ้าย ไว้หัด ผู้ลง ทางซ้าย ไว้หัด ผู้ลง ถอดหมวก สวมหมวก ถอดหมวก สวมหมวก ปอบ ลบ มือขวา ขึ้น ยกมือเป็นหลักเป็นระยะหน้าแถว เด้ง ขวา อัน มา เดิน ขวา อัน ขวา อัน กลับหลัง อัน